อันนี้เป็นมอเตอร์ DC มอเตอร์ DC ชุดมอเตอร์ DC นะครับ สำหรับ รถ ตัวนี้ล้อ 8 นิ้ว ล้อ 8 นิ้วนะครับ ล้อ 8 นิ้ว ชุดล้อ 8 นิ้วล้อหน้า พับได้ม้วนได้บิดได้นะครับ ชุด 8 นิ้ว พร้อมมอเตอร์ พร้อมมอเตอร์ นะครับ นี้พร้อมมอเตอร์แล้วเราก็มีพร้อม control เราก็จะไปพร้อม control เลยก็ได้นะครับ พร้อม control มี control มีวิทยุ นะครับ FlySky หนึ่งชุดนะครับวิทยุ FlySky นี้รุ่นประหยัด รุ่นประหยัดนะครับ รุ่นประหยัด วิทยุหนึ่งตัว รุ่นประหยัดเลยอันนี้ แต่ถ้าไม่ประหยัดก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึง นะครับรุ่นใหญ่ ขึ้นไปก็จะเป็นรุ่น อันนี้ รุ่นดิจิตอล วิทยุดิจิตอล นะครับ ก็มีให้เลือก ใช้ได้ ตอนนี้ลูกค้าสั่งเฉพาะชุดนี้ก่อนนะครับ